สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาชมแครอทช็อกโกแลตเค้กวันนี้นะคะ เป็นเค้กสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กที่ไม่ชอบกินผักนะคะ แต่เราก็จะได้ใส่ผักซึ่งก็คือแครอทเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นผักที่กลิ่นไม่แรงนะคะ แล้วก็ กลิ่นไม่ฉุน รสชาติไม่ไม่ฉุนนะคะ แล้วก็ ใส่ในส่วนผสมของผงโกโก้เข้าไปนะคะ เป็นรสชาติเป็นสีเป็นกลิ่นที่เด็กๆชอบ นะคะเราได้มีคลิปนะคะทำแครอทเค้กนะคะไว้ก็สามารถกดดูได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เรายังมีอีกหลายๆเมนูมาฝากกันเลยค่ะ สำหรับแครอทช็อกโกแลตเค้กวันนี้นะคะทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาขูดนะคะ แครอทให้เป็นฝอยนะคะ อันนี้เราจะใช้ตะแกรงขูดที่เป็นตาเล็กตาถี่นิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบว่าเป็นเป็นเส้นเล็กๆอะค่ะนะคะ ขูดแล้วก็จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ไม่เต็มดีนักนะคะ แล้วก็ใช้แป้งอันนี้เราเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใช้ผงฟูนะคะหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ แต่ว่าตอนที่ตักเบกกิ้งโซดาเนี่ยลืมอัดนะคะ ก็จะใช้ผงฟูหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็โกโก้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง นะคะ ร่อนส่วนผสมเนี่ยค่ะ เราร่อนทั้งหมดสองครั้ง นะคะ แล้วก็ลองคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อย เมื่อได้ส่วนผสมของแป้งแล้วพักไว้นะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ น้ำตาลพอดีว่าเรามีน้ำตาลไอซิ่งเหลือเยอะนะคะ เราก็เลยใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะคะ เราใช้ถ้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงอะค่ะ ตวงทั้งหมดสามครั้ง มันก็จะหวานน้อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลปกติอะค่ะ ก็ใช้น้ำตาลปกติไปนะคะ ตีส่วนผสมของไข่แล้วก็น้ำตาลนะคะให้ขึ้นค่ะ ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ของเราทยอยใส่น้ำตาลทีละหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงทั้งหมดสามครั้งค่ะ เมื่อดูว่าน้ำตาลและไข่นะคะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันพืชนะคะ ครึ่งถ้วย แล้วก็ตีส่วนผสมรวมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ในส่วนผสมของแป้ง เราจะค่อยๆตีนะคะแป้งนะคะ ทีนี้ปรากฏว่ามันหนืดมากเลยค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนจากเครื่องตีนะคะ เป็นไม้พายคนผสมเอานะคะ เราก็ใส่แครอทนะคะ ลงไปผสมค่ะ ในส่วนผสมอันนี้จะไม่มีน้ำไม่มีนมเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมดูได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่พิมพ์วันนี้เราใช้เป็นพิมพ์แก้วนะคะ เพราะว่าเราตักอยู่ในนี้เลยนะคะ เก็บก็เก็บในนี้เลยนะคะ ใช้ฟอยล์ปิดด้านบนแล้วก็ใส่ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เราไม่ไม่เอาออกมาจากพิมพ์ เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นพิมพ์แก้ว นำเข้าอบนะคะ ไฟอยู่ที่ประมาณ อันนี้ใช้เตาอบ สิบห้า ลิตรนะคะ ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที นะคะ ไฟบนล่างนะคะ ได้ออกมาแล้วเราก็จัดการโรยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แครอทช็อกโกแลตเค้กของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ อันนี้จะหวานน้อยมากนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ เนื้อเค้กก็จะมีเนื้อแครอทที่ชุ่มฉ่ำพอสมควรนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมีแครอทเค้กนะคะ ในแบบอื่นๆอีกนะคะ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ